ผู้ชายก็เป็นวัยทองได้นะคะ เขาเรียกว่า andropause
ครับผมเกิดจากการที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในผู้ชายนะครับลดลงไปนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลดแบบฮวบฮาบเหมือนกับผู้หญิงเป็นวัยทองนะครับผมของผู้ชายจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวได้ปรับตัวทันก็เลยไม่รู้สึกอะไรเพราะฉะนั้นผู้ชายที่เป็นวัยทองก็เลยมีน้อยกว่าผู้หญิงที่เป็นวัยทองเรามาดูกันว่ามีอาการอะไรบ้างนะครับผม
ค่ะ ค่ะ เริ่มจากเสื่อมสมรรถภาพนะคะมีความต้องการลดลง
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าเป็นเรื่องใหญ่ของผู้ชายเลยนะครับผมว่าจากแข็งแรงปึงปังกลายมาเป็นว่ากิจกรรมทางเพศน้อยลงนะครับ
ใช่ ต่อมาก็จะเป็นนอนไม่หลับอ่อนเพลียง่ายอีก
ครับผม อันนี้ก็เกี่ยวข้องกันกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนโดยตรงนะครับผมเพราะว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยจะทำให้เพศชายเนี่ยมีพละกำลังมี energy ในการทำงานต่างๆนะครับ
นอกจากนั้นก็จะมีทั้งปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนาะแล้วก็ปวดหลังง่ายขึ้นปวดข้อปวดอะไรง่ายขึ้น
อันนี้ก็เกิดจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงกล้ามเนื้อก็แข็งแรงน้อยลงตามไปด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีเรื่องของอาการร้อนวูบวาบได้เหมือนกับผู้หญิงเลยนะครับผมอาการร้อนวูบวาบนี้ก็คือเกิดจากการที่ฮอร์โมนเนี่ยมันรวนในเรื่องของระบบประสาทในการรับรู้ความร้อนหรือว่ารับรู้เรื่องของอุณหภูมิรอบๆตัวอันนี้ก็คือมีอาการร้อนวูบวาบตามมาได้เหมือนกันอีกอันนึงที่เหมือนกับผู้หญิงเลยก็คืออารมณ์สวิงได้เหมือนกันอาการน้อยใจอาการซึมเศร้าพวกนี้เหมือนผู้หญิงได้เลยเหมือนกันคือเกิดจากการที่ฮอร์โมนเนี่ยมันรบกวนสมดุลยภาพของอารมณ์ในภายในร่างกายนอกจากนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เฉพาะเรื่องของอารมณ์นะครับผมเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองในเรื่องของความจำด้วยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าบางคนความจำเนี่ยเริ่มเลอะเลือนเริ่มจำอะไรไม่ได้โดยเฉพาะความจำระยะสั้นอย่างเช่นกินยาไปหรือยังอันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับผมก็เลยทำให้อาจจะกินยาซ้ำเป็นปัญหาเรื่องของยาตามมาได้แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของผิวหนังนะครับผมอันนี้ก็จะมีอาการแห้งหยาบกร้านสูญเสียน้ำได้มากขึ้นนะครับผมบางคนมีอาการคันตามมาด้วยเพราะเวลาผิวเราแห้งมากๆมันเป็นขุยขึ้นมาเนี่ยมันก็รู้สึกอาการคันตามมาได้ด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ หลงหลงลืมลืม อืม ถ้ามีอาการมากกว่า 5 ข้อขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะฮอร์โมนเพศชายบกพร่องได้เลยนะคะแนะนำยังไงบ้าง
ครับผมอันนี้ก็คือเริ่มจากการปรับชีวิตประจำวันก่อนเลยนะครับผม
ค่ะใช่
ในเรื่องของอาการผิวแห้งอาจจะง่ายที่สุดก่อนเลยนะครับก็คืออาจจะทาโลชั่นทามอยเจอไรเซอร์ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นมานะครับลดอาการคันได้นะครับผม
ค่ะ คนที่มีอาการร้อนวูบวาบก็ใส่เสื้อผ้าที่โปร่งสบายให้มากขึ้นนะคะแล้วก็สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับคู่รัก
คือความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของเซ็กอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะดูแลในเรื่องของกันและกันมากขึ้นอย่างนี้นะครับผม
ใช่ ใครมีเกิน 5 ข้อก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ